The Maze Runner เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนกลุ่มหนึ่ง ที่พวกเขาถูกส่งไปยังเขาวงกตยักษ์ที่ไม่มีทางออก และพวกเขาต้องเอาตัวรอดจากภัยอันตรายที่นี่ และต้องพยายามหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ และสิ่งที่อันตรายที่สุดในวงกตนั้น นั่นก็คือเจ้าพวกโศกา หรือแมงมุมนรกมฤตยูนั่นเอง และไปดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหน มันจะร้อยเพียงใด ถ้าพร้อมกันแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในแฟนเพจ DZee และไปติดตามใน TikTok ด้วยนะ มีกิจกรรมแจกของรางวัลทุกอาทิตย์เลย ในวันนี้ผมก็ได้เข้ามาใน map The Maze Runner เพราะว่ามีเพื่อนๆของผมชวนมาล่าโศกากันนะครับ ซึ่งใน map นี้เราก็สามารถแต่งตัวเป็นนักวิ่งในเขาวงกตได้ด้วยแหละใส่ละทีหน้าดำพันนีเนี่ยจากนั้นเมื่อเรากดเริ่มเกม เจ้าหัวส้ม DZee ก็ได้โผล่มาที่ทุ่งหญ้ากลางเขาวงกตและผมก็ยังไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรยังไงต่อเนี้ยว่าแล้วเราก็ได้วิ่งมั่วๆอยู่พักหนึ่งและเราก็ได้เข้าไป พี วี พี กับคนอื่นๆเลยเว้ยมาเลย S S เข้ามา S เออโอ้ยโอ้ยตายโอ้ยตายเอาไปตายเออเอาครับเอาครับตอนนี้ยังมามันอ่ะกูเลยอยู่เลยตาต่อตาฟันต่อฟัน <laughs> โดนแล้วคนดวงดีและแล้วรุ่งเช้าก็ได้มาถึงประตูของวงกตนั้นก็ได้เปิดผมก็เลยต้องวิ่งเข้าไปสำรวจในวงกตกันดูบ้างวันแล้วรอทีมงานก็ได้เข้าไปในวงกตทันทีแต่ในวงกตนี้มันก็วกวกเวียนเวียนมั่วตัวไปหมดมึงตามกูมามึงก็เจอทางตันแล้ว ตามกูตะเบื่อแต่เรานั้นก็ได้วิ่งต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหาหีบสมบัติและหาทางไปตรงกลางของวงกตนี้ให้ได้แต่ไม่ว่าเราจะวิ่งไปทางไหนเราก็หลงทางและเจอทางตันอย่างเดียวเลยแถมพอวิ่งไปวิ่งมาเพื่อนของเราก็หายไปทีละคนสองคนทีแรกมาเป็นสิบตอนนี้เหลือแค่สามนะมึงเอ้ยแล้วเราก็ได้ค้นพบวิธีการวิ่งแบบใหม่ด้วยแหละครับ <laughs> เดี๋ยว ไอ้สัส moonwalk แบบโคตรเท่นี่รู้จักไมเคิลแจ็คสันเปล่า แม่งงี้งี้ เฮ้ยพวกแกต้องตกกระจาย อะไรวะเนี่ย ตายเบื่อเลยจริงเลยกูแต่เมื่อกลับมาผมก็ต้องรีบเข้าไปในวงกตอีกครั้งเพื่อที่จะช่วยเพื่อนหาทางกลับมายังทุ่งให้ได้ซึ่งในเขาวงกตนี้เราก็ต้องหาทางออกให้ได้ก่อนเวลากลางคืนเพราะว่าวงกตมันจะปิดประตูในกลางคืนนะครับแต่แล้วเราก็ได้เจอกล่องสมบัติทำให้เรานั้นได้หอกอันใหม่มาด้วยแหละครับจากนั้นเมื่อเราเจอทีมงานแล้วเราต้องวิ่งออกจากเขาวงกตแต่เราก็หลงอีกแล้วล่ะผมก็เลยวิ่งเวียนวนต่อไปเรื่อยๆจนในที่สุดฟ้ามันก็เริ่มมืดแล้วครับ ความบรรลัยมาแล้วตามไฟไว้ก่อนเพื่อนตามไฟไว้ก่อนทำให้ผมนั้นต้องใช้คบเพลิงในการวิ่งต่อไปเพื่อหาประตูแถมตอนนี้กำแพงในเขาวงกตมันก็เริ่มเคลื่อนตัวเปลี่ยนจากเดิมไปด้วยล่ะครับทำให้ไม่ว่าเราจะวิ่งไปทางไหนเราก็ได้เจอแต่ทางตันทั้งนั้นแต่แล้วเมื่อเราวิ่งไปได้สักพักเราก็เจอกับไอ้โสกาแล้วเว้ยว้าวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วไอ้โสกาจัดสิครับเอสเออมันอยู่นิ่งอยู่นิ่งจัดเลยเออมันบั๊กมันอยู่นิ่ง เอาไว้ตายเอาไว้ตายได้มาแล้วนะครับกินเวอร์คอแล้วเมื่อเราฆ่าไอโศกาได้เราก็ได้บ้องข้าวหลามจากมันมาด้วยแหละครับซึ่งเราก็สามารถเอามันไปแลกกับกุญแจเพื่อเปิดหีบได้แถมในตอนนั้นมันก็ได้มาถึงเวลากลางวันประตูเขาวงกตมันก็เปิดผมก็เลยพาบ้องข้าวหลามวิ่งกันวุ่นเพื่อหาทางออกเลยและในที่สุดเราก็ได้หาทางออกเจอและผมก็ได้วิ่งไปยังกระท่อมร้อยๆแห่งหนึ่งและได้ใช้บ้องข้าวหลามนั้นเพื่อแลกเป็นกุญแจมาและเมื่อเราได้กุญแจมาแล้วผมก็ได้วิ่งไปทั่วทุ่งเพื่อหาหีบสมบัติจนเรานั้นได้หอกมาจากหีบนั้นเลยจากนั้นผมก็ได้วิ่งเข้าไปในบ้านอาวุธเพื่อที่จะดูว่าเรานั้นมีหอกอะไรอยู่บ้างและผมก็ได้เปลี่ยนหอกมาเป็นหอกทองสุดเจ๋งมาเลยอ้าวโคตรเท่ละมึงเอ้ยจากนั้นเราก็ไม่รอช้าผมและคนอื่นๆก็ได้วิ่งเข้าไปในวงกตอีกครั้งและได้อัดเต็ม speed เพื่อสำรวจเลยและเราก็ได้เจอกับกล่องสมบัติอีกแล้วละเว้ยแต่ตอนนี้เราก็ไม่มีกุญแจที่จะเปิดมันหรอกเพราะกุญแจแต่ละสีมันก็สามารถเปิดหีบแตกต่างกันนะครับทำให้เราอดได้หอกสุดเจ๋งไปเลยแต่แล้วความมืดก็ย่างเข้ามาอีกครั้งทำให้พวกเรานั้นต้องออกล่าโศกาเพื่อที่จะเอาบ้องข้าวหลามจากมันมาให้ได้ล่ะครับและแล้วเราก็ได้มาเจอมันเข้าให้เลยเจอโศกาเอสมันบั๊กอยู่อีกเหรอมันบั๊กอยู่อีกแล้วมันไม่เคลื่อนว่ะเฮ้ยมันบั๊กมันบั๊กนี่แหละของชอบ <laughs> เรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งอันและเราก็ได้บ้องข้าวหลามจากมันมาเลยล่ะครับซึ่งผมก็คิดว่าตอนนี้ไอ้ตัวเกมมันก็บั๊กอยู่ทำให้ไอ้โศกามันอยู่กับที่ไรงี้นะครับและเราก็ได้วิ่งมาเจอกับประตูทางออกแล้วล่ะแต่ตอนนี้มันก็ยังปิดอยู่นะครับทำให้เรานั้นต้องรอประตูเปิดในตอนเช้าต่อไปตอนนี้กูกำลังหายตัวเข้าไปใน <laughs> เอาหน้าซุกเข้าไปในปูนนี่ตอนนี้เราหายตัวสองคนพร้อมกัน <laughs> ร้อยลาวและในระหว่างรอตอนเช้าผมก็ได้ซื้อตะเกียงด้วยเงิน Robux เพื่อที่จะเพิ่มความสว่างในตอนกลางคืนสักหน่อยจากนั้นเมื่อเปิดประตูได้เราก็ได้วิ่งไปที่กระท่อมร้ายๆหลังเดิมเพื่อที่จะเอาบ้องข้าวหลามอันนั้นไปแลกเป็นกุญแจมาและเมื่อได้กุญแจมาแล้วเราก็ได้ออกวิ่งตามหากล่องอีกครั้งแต่กล่องดีๆที่เราหาเจอมันก็เปิดไม่ได้เลยสักอันเดียวเปิดได้แต่กล่องกากๆอย่างเดียวเลยนี้และผมก็ได้วิ่งเข้าไปในบ้านอาวุธอีกครั้งและครั้งนี้ผมก็ได้เปลี่ยนหอกมาเป็นตีศูนย์ของโพไซดอนเลยเพราะว่าพลังของมันน่าจะแรงสุดในอันที่เรามีแล้วล่ะครับจากนั้นเราก็ได้มารวบรวมทีมงานและได้พาตะเกียงเข้าไปในวงกตเพื่อที่จะออกตามหาหีบและไล่ฆ่าไอโศกาอีกครั้งแต่เราก็ได้รู้ว่าไอ้ของวงกตอันนี้มันเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาเลยแหละเฮ้ยโอ้มันปิดตรงหน้ากูเลยว่าแบบนี้ <laughs> และผมก็ได้วิ่งไปวิ่งมาแต่อยู่ดีๆเราก็ได้โผล่มาที่ประตูทางออกเลยล่ะครับเอาเฮ้ยอยู่นี่ได้ผืนนี่ทำให้เราวิ่งเข้าไปในวงกตอีกครั้งทันทีซึ่งตอนนี้เราก็ได้รวบรวมทีมงานหลายคนเลยแหละ DZee Assemble แต่แล้วจุด mark สีเขียวมันก็ได้โผล่มาแล้วเว้ยจนเรานั้นได้วิ่งไปวิ่งมาและได้โผล่มาที่ทุ่งหญ้ากลางเขาวงกตแต่จุดสีเขียวนั้นมันก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ผมก็เลยวิ่งต่อไปในเขาวงกตแต่สุดท้ายจุดสีเขียวนั้นก็ได้หายไปและเราก็ไม่เจอซอสตีนอะไรเลยล่ะครับอะไรพันไหนล่ะเนี่ยและในตอนนั้นเราก็สามารถรับรู้ได้ล่ะครับว่ามันกำลังจะมืดอีกครั้งผมก็เลยรวบรวมทีมงานเพื่อที่จะออกล่าโศกาจนทีมงานของเรานี่ใหญ่พอสมควรเลยรอตรงนี้แหละรอโศกาอยู่ตรงนี้แหละรออยู่เลยเออรอจ้วงมันตรงนี้แหละเอาตาและแล้วเมื่อฝามืดปฏิบัติการล่าท้าผีก็ได้เริ่มขึ้นผมและทีมงานก็ได้วิ่งวุ่นกันทั่วและได้เจอแต่ทางตันอย่างเดียวเลยและด้วยความที่ผมอยากที่จะโชว์เดี่ยวกันดูบ้างเราก็เลยปิดไฟ เพื่อที่จะวิ่งหนีคนอื่นเลยล่ะครับกูนี่คือวิธีการหนีแม่งจะไม่ให้คนตามกูวิ่งหนี <laughs> อย่าตามกูมา อย่าตามกู แต่แล้วเราก็ได้มาเจอกับโซกาจนเรานั้นฆ่ามันได้และได้บ้องข้าวหลามจากมันมาด้วยล่ะครับไอ้พวกโซกามันบักจริงๆด้วยละมึงและผมกับทีมงานก็ได้มารอที่ประตูวงกตเพื่อที่เราจะรอให้ถึงตอนเช้านะครับจนเมื่อมาถึงตอนเช้าตูผมก็ได้วิ่งเซอร์พรีฝ่าทุกๆอย่างเพื่อที่จะไปยังกระท่อมหลังน้อยและเราก็ได้แลกบ้องข้าวหลามนั้นไปจากนั้นผมและเพื่อนก็ลองย้ายเซิร์ฟกันดูบ้างเผื่อว่าบั๊กต่างๆมันจะหายไปนะครับและเมื่อเราได้เข้าเซิร์ฟมาใหม่ผมก็ไม่รอช้าที่จะวิ่งเข้าไปในวงกตอีกครั้งเพื่อออกตามล่าหาโซกาทันทีจนเราได้มาเจอกับผีสีเงินแล้วเว้ยแต่เราก็ไม่มีกุญแจที่จะเปิดมันได้และเราก็ได้วิ่งต่อไปเรื่อยๆวิ่งแล้ววิ่งอีกจนนิ้วกูนี่เริ่มปวดแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธนูธนู ธนู โอ้ยเกือบไปและแล้วยามค่ำคืนก็ได้มาถึงอีกครั้งผมและเพื่อนๆก็วิ่งหาโซกาทันทีและเราก็ได้มาเจอทีมงานทีมงานหนึ่งผมก็เลยวิ่งตามพวกพี่แกไปด้วยล่ะครับรอหนุ่ยด้วยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มันบั๊กเหรอนี่นี่นี่มันมันมันอยู่ตรงนี้นี่มันบั๊กมันบั๊กไอ้กูจะไปหามึงอ่านี่ไงนี่ไงมีอยู่สองตัวเฮ้ยมันก็ไม่เคลื่อนเหมือนเดิมเลยว่ะเอ้ย อีเกมน่าจะไม่มีอัปเดตแล้วมั้ง <laughs> และแล้วเราก็ได้บ้องข้าวหลามจากไอ้โสกามาอีกครั้งทำให้เรานั้นต้องรีบหาทางออกกันเลยหากันไปหากันมาจนมาถึงรุ่งเช้าเรานั้นก็ได้ตามหมุดและหาทางออกจนเจอได้จัดสีก็วิ่งอร่อยยี่ขี้จังมังแกงไปยังกระท่อมร้ายๆหลังนั้นและได้เอาบ้องข้าวหลามไปแลกกุญแจมาอีกแล้วล่ะครับจากนั้นเราก็ได้วิ่งเข้าไปในบ้านอาวุธเพื่อที่จะคาบหอกกันสักหน่อยเรานั้นก็ได้เลือกหอกที่จะคาบและผมก็ได้เริ่มคาบทันทีฮักผ่อนเลยหอกเกอและตอนนี้เราก็เริ่มเหนื่อยๆกับการวิ่งเข้าไปในวงกตละครับผมก็เลยมาสำรวจในทุ่งหญ้ากันสักหน่อยว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างและเริ่มแรกเราก็ได้ขึ้นไปชมวิวบนหอคอยเฮ้ยสบายใจเลยเนี่ยและเราก็ได้มานั่งใจเกเรที่ริมน้ำด้วยล่ะครับ <laughs> มึงเอาหอกมาแทงหัวกูแต่กูก็ยังโอบไหลมึงใจเกเรใจเกเรว่ายน้ำก่อนจังหวะนี้ว่ายน้ำไปก่อนเพราะว่าในน้ำมีส้นตีนอะไร จากนั้นผมก็ได้ลองว่ายน้ำเล่นดูเพื่อว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่บ้างและเราก็ได้เจอกับมันจริงๆผมนั้นก็ได้บังเอิญเจอเข้ากับถ้ำลับบางอย่างใต้น้ำแห่งนี้ด้วยซึ่งในถ้ำแห่งนี้มันก็มีหีบสมบัติและพวกเห็ดยักษ์อยู่ล่ะครับแต่แล้วในตอนนั้นในจุดสีเขียวมันก็โผล่มาอีกแล้วเว้ยทำให้ผมและคนอื่นวิ่งเข้าไปในวงกตเพื่อที่จะไปหาหมุดสีเขียวนั้นแต่สุดท้ายหมุดนั้นมันก็หายไปและเราก็ลงอยู่ในวงกตอีกแล้วล่ะครับลงอย่างเดียวเลยโกแต่ก็ยังดีที่เราหาหีบสมบัติเจอนะจากนั้นผมและเพื่อนๆก็ได้ช่วยกันสำรวจภายในวงกตอีกครั้งจนเราได้มาเจอกับความมืดอีกแล้วล่ะครับเรานั้นก็ได้รวบรวมทีมงานเพื่อที่จะสู้กับโซกาแต่ด้วยความที่เกมมันบั๊กทำให้เราฆ่าโซกาได้แบบสบายใจเฉิบเลยมึงจะฆ่าง่ายเกินไปแล้วนะเนี่ยผมและคนอื่นๆก็ได้ช่วยกันฆ่าพวกมันจนเราสามารถฆ่าได้ทั้งสี่ห้าตัวเลยแหละและพวกผมก็ได้มารอประตูเปิดจนเช้าเลยล่ะครับจากนั้นเมื่อเราเข้ามายังทุ่งมันก็มีคน พี วี พี กันอยู่แล้วเว้ยทำให้เรานั้นได้ไปแจมกับพวกพี่แก่ด้วยมึงเจอกู เหือมาเหือ ทำไมมันแรงจังเลยวะเอือเอือโอ้โหโอ้โหโดนเอือ แตกและหลังจากที่เราแพ้มาอย่างราบคาบเรานั้นก็ได้มาเปลี่ยนหอกกันนิดหน่อยและตอนนี้ผมก็ได้มีหอกแรอันใหม่ด้วยล่ะครับว่าแล้วเราก็ได้เข้าไป พี วี พี อีกครั้งเลย เอส โอ้ยโอ้ยเออโอ้ยโอ้ยมันรุมมันรุมรุมมันใช่ไหมรุมมันรุมมันรุมมันรุมไอหัวกล้วยก่อนไอหัวกล้วยนี่แหละเออโอ้เลยแล้วคุณนั่งทำเพื่อนั่งทำเพื่อ <laughs> ปัญชาดากันอย่างเมามันเออเออเออ โอ้มันรุมกูอ่ะแต่สุดท้ายเราก็ตายห่าเหมือนเดิมจากนั้นเราก็ได้วิ่งเข้าไปหากล่องสมบัติอีกครั้งเพราะว่าเรานั้นยังมีกุญแจเหลืออยู่ล่ะครับและเราก็สามารถเปิดกล่องได้หลายกล่องเลยแต่แล้วมันก็มีคนได้กล่องสมบัติโผล่มาแล้วเว้ยทำให้เรานั้นอยากได้มันบ้างหนูอยากได้ได้พี่บ่าวและหลังจากที่เราเปิดหีบได้หลายๆอันผมก็ได้มาเปลี่ยนหอกอันใหม่และเราก็ได้ของแรสุดโหดมาด้วยล่ะครับว่าแล้วเราก็ไม่รอช้าพี่แกก็เอามันไปประลองเลยได้ดาบใหม่หอกใหม่ลองโอ้โหมันมันรุมมันรุมมันรุมกูเอสอือรุมมันรุมมัน <laughs> ไอตัวนี้กันอย่างเดียว <laughs> ไอตัวนี้ไอกล้วยกันอย่างเดียวเอ้ยตายเหอะกูก็ตายกันจากนั้นผมก็ได้วิ่งออกตามล่าไอ้พวกโสกาอีกครั้งและเราก็ได้มาเจอคนที่ติดกับเถาวัลย์แล้วเว้ยมึงติดได้พันเพลือนี้ผมนั้นก็ได้หาไปหามาจนมาถึงเช้าแต่เราก็ยังไม่ได้ฆ่าโสกาเลยสักตัวเดียวแถมไอ้คนที่ติดเถาวัลย์มันก็ได้หายไปด้วยล่ะครับผีหลอกกูหรือเปล่าวะเนี่ยผมและเพื่อนก็ได้วิ่งออกตามหาหีบสมบัติกันต่อจนเราได้มาเจอหีบอีกหนึ่งอันแต่เราก็ไม่มีกุญแจหรือตังที่จะเปิดมันได้เลยล่ะครับผมก็ได้วิ่งต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ใช้เวลานานมากแต่เราก็ยังไม่เจอทางออกสักทีทำให้ผมนี่นารีตัวเองจนได้โผล่มาที่ทุ่งหญ้ากลางเขาวงกตเลยล่ะครับเมื่อออกมาปุ๊บเราก็ได้เข้าไปยังร้านขายหอกปั๊บเพื่อที่เราจะคราฟหอกอันใหม่ไรงี้แต่สุดท้ายหอกที่เราจะคราฟมันก็แตกไปหมดเลยล่ะครับสามโอเคมาครับมาดูซิว่าเราจะคราฟได้หรือเปล่าไป เออแตก ชิบหายแตก ของอัน <laughs> ของดีกูแตกเสียแล้วเกลือไม่ให้จริงเลยกูทำให้ผมนั้นต้องวิ่งออกตามล่าของสมบัติอีกครั้งและเราก็ได้มาเจอกับหนึ่งอันที่มันแอบอยู่มุมสุดเลยจากนั้นเราก็ได้เจอหีบในทุ่งหญ้าอีกหลายอันมากแต่มันก็เป็นอันทองแดงที่มันกากที่สุดในบรรดาหีบทั้งหมดล่ะครับทำให้ผมต้องเข้าไปในวงกตอีกครั้งเพื่อว่าจะได้เจอกับสีเงินหรือสีทองกันบ้างและผมก็ได้ตามหาอยู่สักพักใหญ่ๆแต่แล้วความมืดก็ได้เข้ามาเลยทำให้ผมกับเพื่อนได้ออกตามล่าไอโศกาเผื่อว่าเราจะได้บ้องข้าวหลามมาอีกล่ะครับแต่ไม่ว่าเราจะหามันยังไงเราก็ยังไม่เจอมาเลยสักตัวเดียวและเราก็ได้มารอที่หน้าประตูจนเช้าเลยล่ะครับพอมาถึงกลางวันเราก็ได้วิ่งหาหีบไปทั่วทุ่งและได้ลงมาหาในถ้ำลับใต้น้ำด้วยแต่เราก็ไม่เจอหีบสักอันเลยนี่แต่แล้วเราก็ได้เจอกับผู้เล่นคนหนึ่งที่เจ๊แกมีหอกสุดเฟี้ยวอยู่แล้วเว้ยอ่ะเฮ้ยอยากได้จังเลยนี่กูไอ้ติดหัวติดหัว ช่วยด้วยกูติดหัว <laughs> และเรื่องราวของ The Maze Runner มหากาพย์วงกตมฤตยูในคลิปนี้ก็ได้จบลงและรอติดตามคลิปใหม่ได้เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ The Maze Runner วงกตมฤตยูในคลิปนี้นะครับก็เป็น map map หนึ่งนะผมที่ผมมาเล่นเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับแล้วก็เห็นว่าสนุกดีนะครับผมก็เลยมาทำคลิปให้ทุกๆคนดูนะครับแต่ก็เสียดายเสียดายเลยนะครับที่ไอ้พวกโสกามัน bug อยู่นะครับที่จริงถ้าไม่ bug นี่มันไล่แทงกูตายไปแล้วนะครับผม <laughs> และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และถ้าอยากให้ผมเล่น map อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วล่ะสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ